สวัสดีครับพี่น้อง กับช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงที่ว่าเห็ดเริ่มวายแล้วครับพี่น้อง อยู่กับผมเฮียโอ channel ครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดอยู่ที่เขื่อนปากมูล อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาเบิ่งครับว่าเห็ดยังออกบ่ ยังพอได้กินบ่ครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับว่ามีบ่มี เชิญเลยครับพี่น้องครับ ไป
มากับพ้อแล้วจ้ะ เห็ดปวกตาบ ดอกเดียว ไปกันต่อหน่อย เอา คือเป็นสิ เห็ดละโงกกำลังออก มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ด ไข่เห็ดระโงกนะจ๊ะ โอ้ย กำลังออกพี่น้องจ้า งามเว้ยเนาะ ไป เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งฝ้าย เห็ดผึ้งเขาพี่น้องจ้า โอ้ย คือดอกงามแท้ ไป เห็ดผึ้งเหลือง ดอกน้อยก็เอาพี่น้อง มันอึด เห็ดแนวนี้บ่ค่อยเห็นแล้ว โอ้ย งาม ไป เห็ดข่าจ้ะพี่น้อง ข่าเหลือง แซ่บ
เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง งามๆ ครับ
มาจ้า เห็ดผึ้งสาด งามงาม ไป เห็ดบักอีก็มี เฒ่าแล้วเห็ดบักอี ปวกน้อยพี่น้อง คือหมู่มันเฒ่าเบิดแล้วเนาะ เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ย งามแท้
ใส่มาเบิ่งใกล้ๆ
โอ้ย อีหยังล่ะเห็นไป เหลืองหน่อย แซ่บคือกัน โอ้ ไป เห็ดเผิ้งเขาอีกำจ้า เฮาก็ออกไปพี่น้อง ป่านี่กำลังเยือน หว่างสองมื้อมา หว่างหั้นบ่เห็น
แซ่บแท้เด้นี่
แซ่บจ้า โอ้ย ของมักของแซ่บเลยเด้นี่ บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเผิ้งไตไก่ มันหยำกรุบกรุบคือไตไก่
ขุดมันให้ถมเหง้า เห็ดเฒ่าให้จ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วปีหน้าเฮาสิได้กินอีกครับ
อุ้ย งามหลายเลย เห็ดเขาอีก เผิ้งฝ้าย นี่เห็ดเผิ้งฝ้าย นี่เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง ไป เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ ผึ้งเหลืองหน่อยพี่น้อง แซ่บเด้ แกงหวานดี กำลังอันเลือดเยียดพี่น้อง โอ้ คิดว่า โอเค กำลังพอดีเลย คันดอกใหญ่อีหลีมันใหญ่แฮงเลยพี่น้อง ส่ำถ้วยเลย ใส่
ถอยมาเบิ่งนี่พี่น้อง
เฮ็ดหยัง เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันท่วมออกใหม่จ้ะพี่น้อง นี่ดอกน้อยมันถมไว้ เพราะว่าสไตล์สิมาอีกอยู่ โอ้ย งามหลาย นี่เคลียร์หลุมปะง้างนี่พี่น้อง บ่ได้ตั้งใจว่าสิเอาเด้ แต่ผัดไปสูนเพิ่น
เห็ดหยังมาอยู่เทิงๆ
เห็ดกะปู บางคนเพิ่นก็กิน
เอาไว้ให้เพิ่น
มาจ้าพี่น้อง งาม แซ่บ มาขออยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งชนิดนี้แนมยากเท่าใดจ้า ของมักของแซ่บเลยเด้พี่น้อง เขาเจ้าเตะถิ่ม
เขาบ่เห็นมาจ๊ะ
บ่แม่น มันเป็นเห็ดเผิ้งตองสาด
เขาบ่กินเนาะ
บางคนเพิ่นบ่ฮู้จักกินนะ เอามา ตัวใดเอาได้ก็เอาเด้อพี่น้อง จงก็บ่ได้ดอก คนก็เขาหลายหลาย น้อยแฮงจั่งบ่เอา เราไปได้มาดอกหนึ่งบักใหญ่ เราบ่ฮู้มันออกเป็นหมู่เนาะ บอกเราไป ไล่เราไปหาอันเบิ่งหมู่มัน เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกจ้ะ คันมันใหญ่
หมู่ใหญ่เลยเนาะ
แห้งเลย ดอกท่อถ้วยท่อจานเลย
โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้องนี่
เห็ดเผิ้งสาด
โอ้ ออกหลีขนาดพี่น้อง ถ้าบ่หลีก็คือสิบ่ฮอดเจ้าของคือว่า
เปิดต้องขึ้นแล้วให้จบเลย โอ้ เนาะ
อยู่ในอุ้มไม้มักเลิกเลยเลยครับ
เห็ดเขากำดอกหนึ่ง โอ้ ไปเอาเห็ดเขากำบัดนี้พี่น้อง คันมาพ้อตอนมันดอกใหญ่เนาะ คือสิสองกะต่าพุ้นเด้อพี่น้อง ของแซ่บจ่งไว้บ่ได้ดอก พอล้างพอแกงเอาเบิดพี่น้อง มาพี่น้อง
โอ้ แบบ หมู่ใหญ่ ผมหมุนเข้าไปบ่ได้เด้อครับ มันหก
กำลังออกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ติ เพิ่งทีเพิ่งแดงเลยเด้อ เห็ดเผิ้งอันนี้ อุ้ย เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียว มาเบิ่งเห็ดนกยูงมันกำลังออก เห็ดเผิ้งเขากำพี่น้อง เอาไป เดี๋ยวเบิ่ง
เด้อครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขากำ เดี๋ยวผมเอาไว้ให้ ถ้าตายมันตัดขาให้
พี่น้องจ้า งามเว้ย
ขาเห็ด อุ้ย ขาอวบ
ตุกๆ อยู่เนาะ กำลังออก เห็ดเขากำ
ดอกงามหลายพี่น้องเอ้ย
คืออยู่กับเห็ดนกยูง
<laughs>
แนม มันอยากแนมยากแน่เด้ เห็ดอันนี้
มันบ่เกินคนดอกนะ
ย่างเอาแต่หม่องเก่าๆ ลบหน้าลบหลัง
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ตัดเอาเนาะ
ตัดเอาเลย เอาฮากมันไว้ บ่ต้องยกขึ้นมา คือตัดเอาฮากให้เชื้อมันอยู่คือเก่าครับพี่น้อง
ต้องปกออก กำลังออกนี่ ดอกน้อยนี่กำลังออก ปกไว้ โอ้ย พี่น้อง ตัดเอาเนาะ เห็ดเขาอีกำ นั่นเห็ดเหลืองน่ะ เห็ดเผิ้งเหลือง จะเบาะจะแบะอยู่พี่น้อง แต่ดอกมันใหญ่เนาะ ดอกน้อยเฮาก็จ่งไว้ มื้อใหม่เฮาสิมาเลาะอีกอยู่ โอ้ย
เห็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดเขาอีกำพี่น้อง เป็นเหงาอยู่จ้ะพี่น้องจ้า สวยดี แกงแซ่บจ้ะเด้ ยำป๊อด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 
เป็นหมู่เลยพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ ออกเป็นหมู่
สิเต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้ กำลังงามเลยพี่น้อง
ตัดเอาค่ะ
ตัดเอาแล้วก็เอา
บัดหาเพิ่นไอออกอีก
เอาก็เอาเชื้อไว้คือเก่าครับ
พ่ออีแม่ เห็ดผึ้งแดงพี่น้องจ๋า กำลังออกพี่น้อง อื่นมื้อหื้อสไตล์สิมาใหม่อยู่ โอ้ยพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดระโงก
เก็บเห็ดผึ้งมาโดนแล้วครับ เก็บเห็ดระโงกแม่บาด
แต่ว่าเห็นเห็ดปวกอะเด้พี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้อง
แต่ว่าสิมีจักดอก
นี่ เฮาพ้อเห็ดปวก นี่ครับ แต่ว่า เดี๋ยวหาหมู่มัน ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ
เก็บบัดนี้ มันกำลังสอดเนี่ย ดอกน้อยๆ ตุลุตะละอยู่ กำลัง
กำลังโผล่ โอ้ย พ้อหมู่ใหญ่ของใครนะ
มันก็สิ แต่ว่าถ้าหมู่มาปีนั้นเราได้หมู่ใหญ่อยู่ได้ แต่ว่าเฮามามันเป็นไหนล่ะ
ถ้าเขาเห็ดปวกมันก็คือหมู่ใหญ่เลย
นั่นล่ะ จังว่า
มันเพิ่งจะ
หัวมันบ่นี่
มันสิออกไปทางใดแล้ว ตัดไปเลยครับ หางหน่อยบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ดอกงามเว้ย มันกำลังออก ตัวบ่ทันสอดก็มี
เดี๋ยวมือบังแล้วทีละ
ตัวบ่ทันสอดก็มีเนี่ย ออกนะขอบป่าขอบดอนไปซะแล้วเฮาว่า
หม่องละเล็กหม่องละน้อยจั่งใดวะ
มันดอกดำนำแน่นี่แหล้ว มันแนมบ่เห็นเลย น้อยโพดบ่เอา
โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผมไปเคลียร์ถืกพอดี คอหัก คอเงี่ยน โอ้ย อย่า เอาคือเก่าครับพี่น้องครับ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็เอาเหยาะแ
นี่ดีเลยพี่น้อง
เป็นหย่อม เป็นหย่อม เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ อันนี้เนาะ มันบ่ทันโขบ อื่นพุ้นติมันจั่งซี้ ดอกน้อยแท้
เนี่ย เฮาตัดเอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กำลังเป็นตอขึ้น มื้ออื่นพุ้นติเฮ้ย สิโผล่นี่เนาะ
แม่นบ่จักแหละ
กำลังเป็นตอขึ้นพี่น้อง ตัวบ่ทันขึ้นก็มี ตัวกำลังขึ้นก็มี กระตามาเบิ่ง ไปทางไหนแล้ว เห็ดปวกก็ได้ แนมบ่เห็น เห็ดเผิ้งเหลืองก็กำลังออก บ่เห็นหมู่มันเนาะ อื่นพุ้นแล้วนี่จั่งสิขึ้นเนาะ
แค่นี้ดิ
เห็นอยู่ตัวนี้ โอ้ย ขึ้นบ่ทันหมดพี่น้อง ขายาวแน่อยู่เด้ ปเลาะเป็นแหละ 10 ดอก นี่พี่น้องคือยอดเห็ดของเฮาพี่น้องจ๋า ก็ได้เห็ดเผิ้งเนาะ นี่จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เฮียโอ้ channel ค่ะ หมานๆ พี่น้องจ๋า
ได้เห็ดปวกพร้อมครับ
เห็ดปวก เห็ดเผิ้ง หลายอย่าง ไป